ให้เป็นพระที่มีทั้งคุณภาพมีทั้งคุณธรรม ที่จะเป็นผู้นำของสังคมในเขตวัดศรีสำราญราษฎร์บำรุงได้เป็นอย่างดี ปรากฏว่าพระภิกษุทุกรูปสามารถเป็นผู้นำศรัทธาหรือเป็นผู้นำบุญให้เกิดขึ้นแก่พุทธศาสนิกชนวัดศรีสำราญราษฎร์บำรุงได้เป็นอย่างดี ทั้งในการศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นและมีความสำคัญ จะเป็นการพัฒนาในศักยภาพในศักยภาพความสามารถของตนเอง เพื่อในการที่จะพัฒนาตนและการพัฒนาสังคมให้มีความเจริญรุ่งเรืองได้ เพราะฉะนั้นพระภิกษุและสามเณรรูปใดผู้ใฝ่ในการศึกษาท่านจะส่งเสริม ก็โดยเอาธรรมะมาเป็นเครื่องรักษาใจ เอาพระวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องปกครองตัว จึงทำให้ท่านพระครูสาครสิทธิคุณนี้เป็นพระที่ทรงคุณธรรม เป็นพระที่ทรงคุณวุฒิ เป็นพระที่สมควรจะได้รับการยกย่องว่าเป็นวัยวุฒโธ ทั้งคุณวุฒโธ และอีกส่วนหนึ่งก็คือสมควรที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นชาติวุฒโธ ก็คือผู้เจริญโดยชาติ เป็นคนสามัญธรรมดานี่เอง ไม่ใช่เป็นคนที่เกิดอยู่ในตระกูลที่ใหญ่โตมโหฬาร เพราะว่าในทางพระพุทธศาสนานั้นได้ยกอันในเรื่องของชาติ ในฐานะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เป็นชาติแห่งพระอริยเจ้า เป็นผู้ปกครองพระสงฆ์เป็นพระอรหันต์ที่ไกลจากกิเลส เช่นเดียวกัน เพราะนั้นท่านได้สร้างคุณงามความดีของท่านมาตั้งแต่ต้นชีวิตจนมากระทั่งถึงบั้นปลายแห่งชีวิตของท่าน ตลอดระยะเวลาแห่งชีวิตของท่านจึงเป็นเวลาที่เต็มไปด้วยคุณงามความดีทุกประการ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราทั้งหมดได้มาแสดงออกถึงหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ในฐานะที่หลวงพระครูสาครสุทธิคุณเป็นผู้ นียบุคคลของเราได้มาระลึกนึกถึงในคุณงามความดีที่หลวงพ่อพระครูสาครสุทธิคุณได้ทำไว้แก่ตน จะมากบ้างน้อยบ้างก็ตาม แต่คุณงามความดีทั้งหมด ก็ยังฝังลึกอยู่ในหัวใจของศิษยานุศิษย์ที่ยึดได้ให้มาแก่เราก็ตาม หรือว่าด้วยที่หลวงพ่อเป็นญาติของเราเป็นมิตรของเราเป็นสหายของเราก็ตาม ด้วยสายทั้งห้าประการนี้เราจึงมาร่วมกันบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน เพื่อที่ได้ประมวลบุญกุศลให้เกิดขึ้น อันเป็นส่วนของการบูชา ทั้งในส่วนของอามิสและบูชาและในส่วนของธรรมะว่า ผู้ที่ให้การบูชาหรือทำการบูชาดังที่กล่าวมาย่อมจะได้สิ่งที่ดีงามก็คือความเป็นมงคลให้เกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาเอาไว้ณโอกาสนี้ ต่อไปนี้ก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในศาสตร์พุทธคาถา เนื้อความพระธรรมเทศนาในศาสตร์พุทธคาถานั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแปลเป็นใจความว่าภิกษุทั้งหลายเราตถาคตขอเตือนเธอทั้งหลาย และก็ขอประกาศให้เธอทั้งหลายได้ทราบว่าสังขารมีคือสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น จะเป็นอุปาทินกะสังขารก็ตามหรืออนุปาทินกะสังขารก็ตาม ก็จะต้องตกไปสู่อำนาจของไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาความเป็นของไม่เที่ยงตัวไม่ใช่ตน เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นว่าเป็นของเราได้ เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นต้องเป็นไปตามสัมปรายกะในสัมปรายกะประโยชน์ ก็คือประโยชน์ในอนาคตและประโยชน์อย่างสูงสุดก็คือนิพพาน ถึงแม้ว่าถ้าท่านไม่ได้ ในสามประโยชน์ในถึงเต็มสามประโยชน์ ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านยึดเอาไปได้ในสองประโยชน์ก็ถือว่า
นะ พระท่านว่าทำมากได้มาก
จะเป็นในการเป็นเพียงพอ เพราะว่าประโยชน์ในที่จากกรรมประโยชน์เป็นประโยชน์ท่านเรียกว่า เป็นประโยชน์ดีของท่านที่ได้ปฏิบัติมาในขณะที่มีชีวิตอยู่นั้น ได้แผ่กระจายกระจายไป เป็นเหตุให้ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากองค์พระบาทเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานสมณศักดิ์ให้ได้ทราบว่าพระครูสาครสิทธิคุณได้ถึงมรณภาพลง พระองค์ได้ประทานน้ำหลวงอาบศพให้เป็นรางวัลชีวิต และในวันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายจะมีการในสัมปรายภพได้สมเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพจงทุกประการ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยติสถาสทาโสถีภวันโต ได้เดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมและพระสงฆ์ ขอได้จงมาเป็นตบะคุ้มครองปกป้องพยันตรายทั้งคณะสงฆ์และคณะศิษย์ศิษยานุศิษย์ทุกท่าน หากหากแม้ว่าท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยคุณธรรม ที่จะนำมาให้เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ต่อสังคม โดยไม่เหลือวิสัยที่เรามนุษย์สามัญชนจะพึงได้พึงถึงแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จสมมโนรสจนทุกประการ พร้อมทั้งเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติจงทุกประการด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ พระประธานแสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่กาลเวลาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงนี้ ในที่สุดนี้พระสงฆ์ที่ราธนามาจะได้สัมมัสยายในศาสตพุทธคาถา เป็นภาษาบาลีเพื่อเพื่อภูศรัทธาประสาทะแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่โสดถึงเริ่มมีนักการบัดนี้
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาติตัง ปันตตานิภิกขเว อามันตยาปิโอ มยธัมมาสังขารา อัปปมาเท นะสัมปาเท ถาติสัพเพ สังขาราอนิจจาติยถาป ยปัสสติอัต เตจนาปารเมสันติมัจจุไทยังสุทุตตัง ปมาโท ขมตังปตังขมาโท มัจจุโนปตังอัปปมาตานามิยันติเยปมาตายถามตาอัปปมาโท อุปเมตโย อัตโตโย จัตโตสัมปราชิโก อาถาติสมยาติโร ปันติโตติภโวจติเต ตานังอิปาทานังคันธังอัญญายสาธุกังปฏิปัจเจตเมตาวิหโม ทังชีวิตัง ยถา ติ
ครับแล้ว ขอเรียนเชิญท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้ได้เข้าถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สวดสัตตพกถา พร้อมทั้ง ทอดผ้าบางสุกุลเป็นลำดับที่สองด้วยนะครับจตุปัจจัยไทยธรรมเสร็จแล้วถอยกลับถอยหลังนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้ทอดผ้า บางสุกุล ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมก่อนนะครับขอเรียนเชิญทั้งเก้าท่าน ลำดับไม่เป็นไรนะครับลำดับ ถ้าพร้อมแล้วก็เรียนเชิญ เสร็จแล้วขอความกรุณาได้ถอยนิดหนึ่งเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้รับภูษาโยงเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ เสร็จแล้วจะได้เรียนเชิญท่านทอดผ้าบังสุกุลอุทิศถวาย แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสาครสิทธิคุณ อดีตเจ้าวาดวัดศรีสำราญราษฎร์บำรุงผู้ที่เป็นปูชนียบุคคล ดังที่ พระเดชพระคุณ รองสมเด็จพระราชาคณะได้ แสดงพระธรรมเทศนาไปเมื่อสักครู่ พร้อมแล้วเรียนเชิญทั้งเก้าท่านได้ทอดผ้า บังสุกุล วางทอดบนภูษาโยง พร้อมแล้วขอกราบนิมนต์พระ มหาเถระได้พิจารณาผ้าครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข
ขอเรียนเชิญได้ถอยกลับมาเพื่อที่จะได้กรวดน้ำรับพร พร้อมๆกัน
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวังเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา จันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุโก ภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ที ฆายุโก ภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเต